สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการฐานทอล์กนะครับ กับ section ที่มีชื่อว่า Canabiz เศรษฐกิจกัญชาครับ วันนี้นะครับวันพุธที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะครับถือว่าเป็นวันพุธสุดท้ายของปีนี้กันแล้วนะครับและเราก็จะเจอกันปีนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยนะครับและจะกลับมาพบกันอีกทีในคราวนี้เนี่ยปีหน้าเลยนะครับกับผมนะครับพิธีกรประจำรายการนะครับนิธิโรจน์เกิดบุญพนุวัฒน์หรือว่ามิสเตอร์กัญชานะครับสำหรับวันพุธนี้นะครับก็ต้องบอกว่านะฮะเป็นบรรยากาศแบบสบายๆก็แล้วกันนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะใจจดใจจ่อกับวันหยุดนะฮะที่กำลังจะใกล้เข้ามาถึงนี้แล้วนะครับไม่ค่อยจะมีกระจิตกระใจที่จะทำงานกันแล้วนะครับวันนี้มาฟังข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องของ3กกัญชากัญชงกระท่อมนะครับจากฐานเศรษฐกิจแล้วก็ผมนี่นะฮะมาเป็นข้อมูลความรู้ก่อนที่จะปิดยาวๆนะครับปีใหม่ปีนี้เอาเป็นว่าเดินทางไปไหนก็ ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับปลอดภัยทั้งอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ปลอดภัยทั้งเชื้อเจ้าโอมิครอนเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับยกกาดสูงนะครับดื่มฉลองได้แต่ก็เว้นระยะห่างกันนิดหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้เนื้อหาในรายการของเราเนี่ยจะมีเรื่องอะไรมานำเสนอกันบ้างนะครับวันนี้อยากให้ติดตามกันไปจนจบรายการเช่นเคยนะครับเนื้อหาวันนี้น่าสนใจครับเรื่องแรกฮะก็ต้องบอกว่าสาธารณสุขครับเขาเดินหน้าวิจัยนะครับหนุนเอกชนขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์กัญชาแล้วก็กัญชงแล้วนะครับก็เป็นการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนนโยบายกัญชาเสรีทางการแพทย์นะครับครั้งที่ 4/2564 นะครับอันนี้เนี่ยเขาประชุมกันไปเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ โดยมีคุณอนันต์ชัย อันไปแล้วนะครับอนันต์ชัยอัศวเมขินนะครับซึ่งเป็นคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นประธานในการประชุมนะครับก็พร้อมด้วยผู้บริหารแล้วก็หน่วยงานภายในแล้วก็ภายนอกที่ทำงานด้านกัญชาแล้วก็กัญชงในการประชุมนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีนะฮะประเด็นสำคัญในการขับเคลื่อนกัญชาแล้วก็กัญชงนะครับคุณอนันตชัยนะครับก็บอกนะครับว่าวันนี้ฮะการประชุมเนี่ยมีหลากหลายประเด็นเลยนะวันนี้เนี่ยผมหมายถึงวันนั้นเนี่ยนะครับแต่หลักๆเนี่ยเป็นเรื่องของการนำเสนอเรื่องนี้ครับผลงานการขับเคลื่อนนโยบายกัญชากัญชงนะครับซึ่งก็ก้าวหน้ามากเลยนะครับแต่ที่เห็นเด่นชัดเลยฮะนั่นก็คือทุกเขตนะครับสุขภาพเนี่ยพยายามพัฒนางานวิจัยวิชาการเพื่อมาสนับสนุนการใช้ซึ่งตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ได้มอบหมายนะฮะให้กับสถาบันกัญชาทางการแพทย์นะครับเชิญเขตสุขภาพทั้ง 12 เขตเลยนะครับแล้วก็กรมวิชาการได้แก่กรมการแพทย์นะครับกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกนะครับแล้วก็กรมสุขภาพจิตครับเข้าร่วมหารือนะฮะแนวทางในการพัฒนาหลักฐานทางวิชาการร่วมกันครับโดยจะมีการดึงภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้นะฮะเพราะว่าเป้าหมายครั้งนี้ครับของภาครัฐนั่นก็คือการสนับสนุนครับให้มียาแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชง ขึ้นทะเบียนจำหน่ายได้ทั่วไปครับซึ่งการทำเช่นนี้ได้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าจำเป็นฮะต้องมีงานวิจัยมาสนับสนุนและเรานะครับก็ทำกันอย่างกว้างขวางในกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับรอเพียงการรวบรวมแล้วก็ประเมินผลอย่างเป็นระบบเท่านั้นนะครับนี่เป็นคำพูดของคุณอนันตชัยนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีการพูดคุยเรื่องเป้าหมายนะครับในการประชุมวันนั้นที่เห็นตรงกันนะครับในส่วนของการบริการนั่นก็คือทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงยากัญชาได้มากขึ้นครับโดยเฉพาะผู้ป่วยประคับประคองนะครับก็จะมีระบบการสนับสนุนข้อมูลด้วยศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารแล้วก็ยานะฮะหรือว่าอย.นั่นเองประเด็นสำคัญอีก2เรื่องที่การประชุมวันนั้นเนี่ยเขาประชุมกันนะฮะคุณผู้ชมครับฟังให้ดีฮะนั่นก็คือการเตรียมระบบรองรับการปลดกัญชาออกจากรายการยาเสพติดนะฮะถึงแม้จะยังไม่มีความแน่นอนในประเด็นนี้มากนักนะครับแต่ก็ต้องเตรียมการนะครับเพราะว่าเป็นความต้องการของภาคประชาชนวันนี้นะครับก็ได้มีการรับทราบระบบนะฮะจากการกองผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับว่ามีการวางแผนเอาไว้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยจะมี2ส่วนด้วยกันครับนั่นก็คือส่วนที่เป็นรายการนะครับที่ทางอย.เนี่ยเขากำหนดครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้ประกอบการนะครับโดยเฉพาะรายย่อยรู้ข้อกำหนดแล้วก็เข้าสู่ระบบการอนุมัติผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดได้เร็วนะครับแล้วก็ส่วนที่เปิดให้ผู้ประกอบการเนี่ยนำหลักฐานนะครับด้านคุณภาพประสิทธิผลแล้วก็ความปลอดภัยนะครับมายื่นเพื่อขอรับการอนุมัตินะครับให้ในข้อบ่งใช้นะครับที่ต้องการก็จะเป็นการเปิดให้ตลาดเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับที่เขามีการพูดคุยกันในวันนั้นนะครับเรื่องการจัดการประชุมวิชาการระดับภาคด้วยนะครับใน5ภาคเพื่อเป็นการสื่อสารนะครับ2ทางทั้งการสื่อกลับมาที่ส่วนกลางนะครับว่าพื้นที่เนี่ยทำอะไรแล้วก็อะไรที่ดีและสื่อสารจากส่วนกลางไปพื้นที่ว่ามีเป้าหมายอย่างไรนะครับซึ่งคาดว่างานประชุมวิชาการ5ภาคที่จะเกิดขึ้นในช่วงกุมภาพันธ์ถึงเมษายน65นะครับจะทำให้ได้องค์ความรู้วิชาการมาสนับสนุนแนวทางในการประกอบธุรกิจให้ผู้ประกอบการได้ต่อไปนะครับส่วนนะฮะอีกเรื่องนึงนะฮะโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยระดับโลกเลยนะครับเขาจะเสนอนะฮะขึ้นทะเบียนกัญชาไทยเป็นมรดกโลกเลยนะครับโอ้โหเป็นเกี่ยวกับกรมการแพทย์แผนไทยนี่แหละครับเขาจะเสนอกระทรวงวัฒนธรรมครับมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับคุณขวัญชัยนะครับวิสิทธานนท์นะครับซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์เนี่ยบอกอย่างนี้นะครับว่าหลังจากที่เคยร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเสนอ การนวดไทยจนได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้สำเร็จไปเมื่อปลายปี 62 นะฮะล่าสุดครับเขาจะร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยมีแนวคิดจะเสนออย่างนี้ฮะให้กัญชาไทยนะครับสมุนไพรที่ใช้กันมานานนะฮะอยู่ในภูมิปัญญาแล้วก็วิถีชีวิตวัฒนธรรมทุกภูมิภาคทั่วประเทศเนี่ยเสนอให้เป็นมรดกโลกเช่นกันนะครับซึ่งขั้นตอนขณะนี้ฮะเขาบอกว่าอยู่ระหว่างนะฮะการรวบรวมข้อมูลกัญชาสายพันธุ์ไทยทั่วประเทศเลยที่มีอยู่ราวๆสัก30สายพันธุ์ครับพิสูจน์ DNA เลยเพื่อเก็บหลักฐานนะครับสายพันธุ์แล้วก็อัตลักษณ์ GI กัญชาสายพันธุ์ไหนนะครับเสนอกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของชาติก่อนนะครับก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคมของปี 65 กันอีกไม่นานนะฮะจากนั้นนะครับเขาเนี่ยก็จะนำเจ้ากัญชานะครับมรดกโลกเสนอต่อองค์การยูเนสโกนะครับให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกต่อไปเลยนะครับซึ่งตามขั้นตอนครับเมื่อเสนอแล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับจะต้องรอคิวนะครับในการพิจารณาอันนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะได้รับการหยิบยกนะครับขึ้นมาพิจารณานะครับประมาณสักปี 2566 นะครับก็ต้องใช้ระยะเวลารอนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่ากัญชาไทยครับเคยเป็นสินค้าส่งออกสำคัญครับตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับที่มีการสืบค้นพบจังหวัดเพชรบุรีครับเคยเป็นเมืองท่าสำคัญเลยในการส่งออกกัญชานะครับโดยนำช่อดอกเนี่ยประกบไม้นะครับพันด้วยด้ายสีแดงลักษณะคล้ายแท่งไอศกรีมครับลองนึกภาพตามนะครับต่างชาติเนี่ยจะเรียกกันว่า Thai stick นะครับหรือกัญชาด้ายแดงนั่นเองครับเรียกตามลักษณะที่เห็นเลยแหละก็เป็นกัญชาเกรดพรีเมียมเลยนะฮะที่มีต่างชาติเนี่ยมาถามหาจนถึงทุกวันนี้เลยละครับคุณผู้ชมครับการเสนอขึ้นทะเบียนเนี่ยไม่ใช่เพื่อเป็นการนะครับเปิดเสรีกัญชานะเขาว่าอย่างนั้นฮะแต่เพื่อบอกเรื่องราวกัญชาครับกับวิถีวัฒนธรรมแล้วก็การนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูนะฮะการท่องเที่ยวนะครับที่เกี่ยวกับกัญชากันบ้างคราวนี้เนี่ยเขาจะนำร่องนะครับท่องเที่ยว7จังหวัดกัญชาริมฝั่งโขงครับแหมน่าสนใจนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับด้วยเขตสุขภาพที่8ครับเขาก็จะร่วมกับกรมแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกครับการสนับสนุนนะครับกรมสนับสนุนสุขภาพแล้วก็กรมการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสถาบันกัญชาทางการแพทย์สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวและบริษัทนำเที่ยวเอกชนครับ เขาเนี่ยนะฮะจะเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพที่เรียกว่ากัญชาริมฝั่งโขงใน7จังหวัดอีสานเหนือครับก็จะมีที่เลยนะครับบึงกาฬหนองบัวลำพู หนองคาย อุดรราชธานี สกลนคร แล้วก็นครพนมนะครับโดยเรื่องนี้นะครับคุณปราโมทเสถียรรัตน์นะครับซึ่งเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขนะครับเขตสุขภาพที่8เนี่ยบอกเอาไว้อย่างนี้ฮะหลังจากที่กัญชาถูกปลดล็อกออกจากยาเสพติดนี่นะครับทางกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็สนับสนุนให้เกิดการพัฒนาต้นน้ำมีโครงการสนับสนุนให้วิสาหกิจเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงการปลูกนะครับ50 ต้นทางเขตสุขภาพที่8ครับเขาก็เลยต่อยอดครับการนำกัญชาเนี่ยไปสู่การใช้ประโยชน์พัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยนะครับตลอดจนส่งเสริมเส้นทางท่องเที่ยวกัญชาเชิงสุขภาพครับหรือเรียกว่ากัญชาริมฝั่งโขงของเขตสุขภาพที่8นั่นเองครับโดยครั้งนี้ครับเขาได้ร่วมมือนะครับกับภาคีเครือข่ายข้างต้นที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะครับการจัดเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นนะครับการท่องเที่ยวกับเส้นทางธุรกิจที่รวมเอาอัตลักษณ์นะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นเชื่อมโยงกับแหล่งปลูกกัญชาทางการแพทย์ให้กลายเป็นเส้นทางทางการท่องเที่ยวกัญชาทางการแพทย์เชิงสุขภาพเขตสุขภาพที่8อันนี้ฮะถือเป็นต้นแบบนะครับการนำนโยบายไปส่งเสริมให้เข้าถึงในการปลูกกัญชาทางการแพทย์เลยนะครับทั้งในระดับครัวเรือนวิสาหกิจชุมชนที่จัดตั้งศูนย์เรียนรู้นะครับสนับสนุนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากส่วนของกัญชารวมทั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับเพราะปัจจุบันนี้เนี่ยมีภาคประชาชนสนใจเรื่องของกัญชานะครับขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับดังนั้นครับทางเขตสุขภาพที่8ครับเขามีข้อมูลของผู้ประกอบการที่มีความพร้อมการถ่ายทอดความรู้เรื่องกัญชาเริ่มนำร่องนะครับจังหวัดสกลนครนครพนมนะครับรวมถึงขยายนะครับไปสู่จังหวัดที่อยู่นอกเขตสุขภาพที่8อีก3จังหวัดครับนั่นก็คือที่บุรีรัมย์นะครับขอนแก่นแล้วก็ที่โคราชหรือว่านครราชสีมานั่นเองนะครับที่เขานำร่องเรื่องการท่องเที่ยวสุขภาพเนี่ยนะครับมาขับเคลื่อนนี่นะคุณผู้ชมครับก็ทำให้เห็นนะการเชื่อมโยงระหว่างภาคการเกษตรสาธารณสุขนะครับการท่องเที่ยวมีการปลูกกัญชาถูกกฎหมายผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งอาหารเครื่องดื่มเครื่องสำอางยาแล้วก็ยังมีเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยครับอันนี้เนี่ยมันก็เป็นการยืนยันนะฮะว่ากัญชาเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจครับที่สร้างรายได้สร้างอาชีพให้คนไทยได้อย่างแท้จริงนะครับโดยเขตสุขภาพที่8ทั้ง7จังหวัดครับก็ต้องถือว่าเป็นประตูสู่อินโดจีนเลยนะฮะทำให้เราเนี่ยนะครับต้องการเปิดประตูเมืองนะครับเป็นศูนย์กลางบริการสุขภาพลุ่มแม่น้ำโขงครับซึ่งการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพริมฝั่งโขงนะครับโดยการดึงผู้ประกอบการเอกชนนะครับมาร่วมมือ มีการจัดอบรมความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับกัญชาสำหรับมัคคุเทศก์เพื่อเป็นความรู้ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับนอกจากนี้ฮะกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับที่ให้ความสนใจนะครับกับไทยสติ๊กนะฮะที่ผมพูดไปเมื่อช่วงต้นนี้นะฮะของไทยนะครับที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกนะครับกำลังขับเคลื่อนอยู่นั้นฮะทำให้เขตสุขภาพที่8ครับจึงจะมีการต่อยอดด้วยนะครับเปิดเป็นเขตสุขภาพพิเศษให้กัญชาทางการแพทย์เพื่อสันทนาการนะครับภายใต้หลักการแพทย์ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการขออนุญาตแล้วก็พิจารณานะครับ โดยทีนี้เรามาดูเส้นทางหน่อยนะฮะสำหรับเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกัญชาริมฝั่งโขงครับเขาจะมีกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเขาจะจัดเส้นทางเชื่อมโยงสถานที่ท่องเที่ยวเอาไว้เลยฮะอาทิการให้ความรู้นะครับการปลูกแปรรูปแล้วก็การเก็บเกี่ยวฮะโดยการพาเข้าชมฟาร์มกัญชาที่ถูกต้องนะครับเน้นย้ำว่าถูกต้องตามกฎหมายสัมผัสกิจกรรมจากผู้เชี่ยวชาญด้านกัญชาคลินิกกัญชานวดสปาก็จะมีการเยี่ยมชมนะครับ T2C Shop ด้วยนะครับจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์กัญชานะครับปลดล็อกจากวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับโอ้วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าผู้สนใจครับหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ชมอยู่นี่นะฮะสามารถติดต่อจองตั๋วได้นะครับ Canabiz Pass ฮะที่ทางเว็บไซต์นะครับ www นะครับ adtmarket.com ครับหรือว่าเอเจนซี่ทัวร์ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ Canabiz Pass App ด้วยนะครับเพื่อศึกษารายละเอียดโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเขาจะเริ่มต้นเปิดนำร่องที่ภาคอีสานนะครับนอกจากนี้นะครับประชาชนนะฮะหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่สนใจเรื่องกัญชาครับยังสามารถเข้าร่วมนะครับงานสมุนไพรนะครับมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 18 ภายในงานครับเขาก็จะมีกิจกรรมหลากหลายที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับนั่นก็คือ Innovation สายพันธุ์กัญชาทั่วไทยนะครับสู่นวัตกรรมกัญชาจากภูมิปัญญาคนไทยเพื่อสร้างเศรษฐกิจชาตินะครับภูมิปัญญาการใช้กัญชาแล้วก็สมุนไพรนะครับจากกลุ่มชาติพันธุ์ฮะแล้วก็การรักษาวิถีหมอพื้นบ้านนะครับจาก4ภูมิภาคคลินิกกัญชาให้คำปรึกษาแล้วก็แนะนำฟรีแก่ประชาชนด้วยนะครับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์หลากหลายจากผู้ผลิตผู้ประกอบการที่ได้รับมาตรฐานนะครับอิ่มอร่อยกับเมนูหลากหลายด้วยที่ปรุงจากกัญชากัญชงแล้วก็จะมีการเวิร์กช็อปครับกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างสุขภาพสำหรับรับต้นกล้าฟ้าทลายโจรแล้วก็สมุนไพรฟ้าทลายโจรด้วยนะครับอันนี้นะฮะงานเขานะฮะก็จะจัดกันนะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงานนี้นะฮะโอ้ก็ต้องเรียกว่ามีคนเนี่ยนะฮะสนใจเข้าไปในงานเป็นจำนวนมากเลยนะครับทีนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์นะครับที่เกี่ยวกับเจ้ากัญชานะครับมีการออกมาอีกแล้วนะครับนั่นก็คือทาง SNNP นะครับเขาเกาะกระแสกัญชานะครับเปิดตัวขนม รูปน่องไก่โลตัสครับผสมใบกัญชารสบาร์บีคิวลงตลาดเอาใจสายเขียวนะฮะเจ้า SNNP นะครับว่าคุณผู้ชมติดตามรายการของเราน่าจะจำได้นะครับเพราะเราก็เคยนำเสนอนะว่าหนึ่งธุรกิจของเขานะครับนั่นก็คือให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องกัญชาแล้วก็กัญชงนี่นะครับเรื่องนี้นะครับก็เรียกว่านะครับเปิดเผยโดยคุณวิโรจน์วชิระเดชกุลนะครับซึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสนะครับสายงานธุรกิจในประเทศบริษัทศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนหรือว่า SNNP นะครับก็บอกว่านับตั้งแต่มีการปลดล็อกเจ้ากัญชานะครับให้เป็นพืชเศรษฐกิจใหม่นี่นะฮะโดยอนุญาตให้ใช้สารของพืชดังกล่าวเนี่ยมาผลิตอาหารได้อย่างถูกกฎหมายก็ทำให้กัญชานะครับกลายเป็นเทรนด์ใหม่เลยฮะที่มาแรงเลยผู้บริโภคนะครับตื่นตัวเปิดรับแล้วก็ให้ความสนใจกันมากโดยเฉพาะเทรนด์นะครับการนำมาเป็นส่วนผสมในอาหารนะครับโดย SNNP นะครับในฐานะผู้นำทางการตลาดขนมขบเคี้ยวนะฮะเขาก็เลยเกิดไอเดียอย่างนี้ฮะในการพัฒนาสูตรขนมขบเคี้ยวที่นำกัญชาเนี่ยมาเป็นส่วนผสมจึงได้มีการพัฒนาขนมรูปน่องไก่โลตัสครับเขาผสมใบกัญชารสบาร์บีคิวขึ้นมาฮะเพื่อเป็นการสร้างสีสันให้ตลาดขนมขบเคี้ยวเจาะกลุ่มผู้บริโภคที่ชื่นชอบความแปลกใหม่แล้วก็ต้องการริมรสนะครับและก็ได้รับสรรพคุณของกัญชาที่ช่วยเพิ่มความอร่อยกลมกล่อมลงไปนะครับ ซึ่งทาง SNNP นะครับนับเป็นผู้ผลิตขนมขบเคี้ยวรายแรกในประเทศไทยในขณะนี้เลยนะครับที่นำใบกัญชาเนี่ยมาเป็นส่วนผสมครับโดยได้รับอนุมัติอย่างถูกต้องจากอย.เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคุณวิโรจน์นะฮะบอกนะครับว่าจากการปลดล็อกพืชเศรษฐกิจประเภทกัญชานะครับทาง SNNP เนี่ยเขาก็ได้นำมาต่อยอดนะครับโดยใช้ใบกัญชามาเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์อาหารนะครับซึ่งจากการสำรวจความต้องการของผู้บริโภคนะครับแล้วก็การสำรวจตลาดเนี่ยพบว่าผู้บริโภคครับเปิดใจรับขนมผสมกัญชามากกว่าที่เขาคิดนะครับเขาก็เลยบอกว่ามั่นใจเลยแหละเมื่อขนมโลตัสที่ผสมใบกัญชาวางขายในตลาดแล้วเนี่ยจะได้รับการตอบรับจากกลุ่มผู้บริโภคเป็นอย่างดีครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับก็คุณผู้ชมที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมดูให้นิดนึงว่าเขามีขายที่ไหนบ้างนะครับก็บอกว่าขนมรูปน่องไก่โลตัสผสมใบกัญชาเนี่ยจะเริ่มวางจำหน่ายที่ห้างโมเดิร์นเทรดนะครับแล้วก็ร้านสะดวกซื้อตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมนี้ราคาก็ไม่แพงครับสามารถหยิบซื้อได้ครับ30 บาทฮะอ่ะทีนี้เรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับใครที่ต้องการซื้อนะครับชิ้นส่วนแปรรูปกัญชากัญชงนะครับมาดูทางนี้ฮะบิ๊กซีเขาไฟเขียวให้ทางกินแรปนะครับขายชิ้นส่วนแปรรูปกัญชาแล้วก็กัญชงได้แล้วนะครับก็เป็นรายงานข่าวนะครับที่บอกว่าบริษัทกินแรปนะครับคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนของต้นกัญชาแล้วก็กัญชงครับที่มีเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุดของภาคใต้ครับได้รับการสนับสนุนจากบริษัทบิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนครับให้นำผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนของต้นกัญชาแล้วก็กัญชงเนี่ยมาเปิดบูธที่ Big C Extra นะครับสาขารัชดาภิเษกเป็นสาขาแรกแล้วนะครับในการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในแผนกซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้น 2 ครับเริ่มจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วฮะตั้งแต่วันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับคุณปริษาอัมดิตนะฮะซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งผู้จัดการทั่วไปบริษัทกินแรปนะครับคอร์ปอเรชั่นจำกัดในฐานะผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปชิ้นส่วนจากต้นกัญชากัญชงนะครับซึ่งจะประกอบด้วยอย่างนี้ฮะกิ่งก้านลำต้นแล้วก็รากนะครับบอกว่าอย่างนี้ฮะหลังจากประกาศกระทรวงสาธารณสุขครับเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภท 5 พุทธศักราช 2563 นี่นะครับได้มีการปลดล็อกให้ทุกส่วนของกัญชาแล้วก็กัญชงเนี่ยไม่เป็นยาเสพติดยกเว้นช่อดอกใบที่ติดกับช่อดอกแล้วก็เมล็ดกัญชาครับยังเป็นสารเสพติดอยู่แล้วนั้นนะครับทางบริษัทเขานี่นะครับก็ได้ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนเพชรสมุนไพรชุมพรครับทำสัญญาร่วมกับโรงพยาบาลท่าฉางครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ถูกต้องตามกฎหมายครับในการผลิตหรือว่าปลูกกัญชาสายพันธุ์ตะนาวศรีนะครับที่แปลงปลูกนะครับออร์แกนิกเพื่อให้ได้สายพันธุ์คุณภาพเหมาะแก่การนำไปทำยาแล้วก็ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆที่สำคัญนะครับเป็นการสนับสนุนส่งเสริมเกษตรกรในชุมชนด้วยแล้วก็ชาวบ้านให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ในครั้งนี้ฮะถือเป็นการเปิดตัวสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชงอย่างเป็นทางการครับซึ่งอย่างที่บอกครับนั่นคือที่ Big C Super Center สาขารัชดานั่นเองก็ถือเป็นสาขาต้นแบบเลยนะครับในการนำผลิตภัณฑ์เข้ามาจัดจำหน่ายเพื่อให้ประชาชนเนี่ย ได้รู้จักนะครับแล้วก็มีความ ในการบริโภคอาหารสมุนไพรกัญชาที่ถูกต้องแล้วก็ถูกสุขอนามัยด้วยนะครับเขาก็หวังว่านะครับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกัญชากัญชงสาขาแรกของ Big C ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการพัฒนามูลค่านะครับเพิ่มของพืชสมุนไพรกัญชาซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับเขาบอกว่าภายในไตรมาสแรกของปีหน้านะครับทางบริษัทกินแรปเนี่ยเขายังได้จับมือกับทาง Big C Super Center จำกัดมหาชนนะครับนำผลิตภัณฑ์เข้ามาจำหน่ายในช่องทางตามสาขาของ Big C นะครับกว่า 200 สาขานะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะฮะเพื่อนำผลิตภัณฑ์แปรรูปชิ้นส่วนจากต้นกัญชานะครับกัญชงเข้ามาตั้งบูธในพื้นที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับโดยผลิตภัณฑ์ นำมาจัดจำหน่ายเนี่ยก็จะประกอบด้วยอย่างนี้ฮะใบกัญชาสดครับใบกัญชาแห้ง ใบกัญชาแห้งบดละเอียดแล้วก็บดหยาบนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ฮะคุณผู้ชมครับสามารถนำไปปรุงเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็การปรุงอาหารให้เป็นยาที่ดีต่อสุขภาพทั้งสิ้นได้เลยครับแต่ว่ามีข้อห้ามนี้นะฮะสำหรับสตรีมีครรภ์เด็กอายุไม่เกิน15ปีอันนี้เนี่ยไม่ควรรับประทานนะครับโดยบริษัทกรีนแลบครับเขาก็ตั้งเป้ายอดขายผลิตภัณฑ์เนี่ยประมาณสัก300กิโลกรัมเลยนะครับสำหรับการสร้างตลาดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพด้วยชิ้นส่วนของต้นกัญชาแล้วก็กัญชงนะครับถึงแม้นะครับจะเป็นเรื่องใหม่ในสังคมไทยครับแต่ด้วยประโยชน์ของสรรพคุณในทางวิชาการนะครับแล้วก็หลายสถาบันทางการแพทย์เนี่ยเขาก็ระบุเอาไว้ว่าสามารถนำไปรักษาโรคเนี่ยได้หลายชนิดเลยอย่างเช่นโรคลมชักนอนไม่หลับโรคเครียดแล้วก็อื่นๆด้วยครับจุดนี้ฮะจะเป็นจุดแข็งเลยครับในการบุกเบิกตลาดแล้วก็หากยอดการจัดจำหน่ายประสบความสำเร็จนี่นะฮะทางบริษัทครับเขาได้มีการทำสัญญากับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายจากทั่วประเทศพร้อมจัดส่งวัตถุดิบให้กับบริษัทนะครับเพื่อการจัดจำหน่ายได้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ฟังผมอยู่แล้วก็ดูผมอยู่นี่นะฮะสนใจไปเลยฮะบิ๊กซีสาขารัชดานะครับคุณจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกัญชาเนี่ยวางอยู่บนเชลฟ์ให้ได้เลือกเลยทีนี้เราก็เลือกเอามาตามความที่เราต้องการนั่นแหละแต่ก็ใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะครับอย่างที่เตือนไว้นะครับสตรีมีครรภ์หรือว่าเด็กอายุไม่เกิน15ปีเนี่ยไม่ควรรับประทานนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะฮะ ก็ใกล้ช่วงปีใหม่นะครับรายการของเราก็สบายๆแล้วก็จัดกันแบบไม่ยาวมากนะฮะคุณผู้ชมก็จะได้มีเวลาฟังเสร็จ อยากไปบิ๊กซีก็ไปได้หรือว่าจะเตรียมตัวไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวช่วงปีใหม่ก็สามารถจัดเตรียมกระเป๋าจัดของแพ็คใส่กระเป๋าได้นะครับเตรียมตัวพักผ่อนให้พอเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับสำหรับวันนี้รายการฐานทอล์ก section Canabiz เศรษฐกิจกัญชาผมนิติโรจน์ กระบวนพานุวัฒน์มิสเตอร์กัญชานะครับต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมในปี 2564 เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่ นะครับร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ติดตามรายการของเราตลอดไปนะครับโชคดีปีใหม่สวัสดีครับ